คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีบุตรหลานอยู่ที่บ้านทั้งเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิงเคยสังเกตไหมฮะว่าอาจจะมีเด็กบางคนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยอันควร อันนี้มีชื่อเรียกทางการแพทย์ด้วยนะครับว่าเป็นภาวะหนุ่มสาวก่อนวัย ในวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับกับแพทย์หญิงนฤพรต่อสิริสุขครับกุมารแพทย์เฉพาะทางโรคต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมศูนย์แม่และเด็กของโรงพยาบาลหัวเฉียวนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับภาวะหนุ่มสาวก่อนวัยเนี่ยเป็นยังไงฮะ
ค่ะภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยจริงๆก็ตามชื่อเลยนะคะก็คือการเข้าวัยหนุ่มวัยสาวก่อนที่จะเป็นเวลาที่เขาควรจะเข้านะคะ
ครับ อืม อืม
ซึ่งโดยปกติเด็กผู้หญิงควรจะเข้าวัยสาวตอนอายุ 8-13 ปี
ครับ
ส่วนเด็กผู้ชายจะเริ่มเข้าวัยหนุ่มตอนอายุ 9-14 ปีค่ะ
แล้ววิธีการสังเกตอาการล่ะฮะว่าลูกหลานของเราเนี่ยมีภาวะนี้ต้องสังเกตยังไงบ้างครับ
ก็ขอแยกเป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะคะในเด็กผู้หญิงก็คือจะเริ่มจากมีหน้าอกเริ่มขยายขนาดค่ะก็คือตอนช่วงแรกๆอาจจะมีเรื่องของเจ็บๆเวลาไปโดนบริเวณหน้าอกได้นะคะหลังจากนั้นก็จะตามมาด้วยความสูงที่เพิ่มขึ้นเร็วหรือที่เรียกว่า
ครับ อืม อ๋อครับ อืม
growth spurt นะคะ
ครับ
เราก็อาจจะมีเรื่องของมีขนขึ้นมีหน้ามันมีสิวได้เหมือนกันแต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนค่ะส่วนเด็กผู้ชายก็จะเริ่มจากอวัยวะเพศเริ่มขยายค่ะแล้วก็ตามมาด้วยมีหน้ามันมีสิวมีขนขึ้นได้แล้วก็อาจจะตามมาทีหลังด้วยเรื่องของภาวะความสูงที่เพิ่มขึ้นเร็วค่ะ
อืม ครับ อืม อืมครับภาวะนี้เนี่ยมีสาเหตุไหมฮะ
สาเหตุจริงๆก็คือ มันก็จะมีเรื่องของพยาธิสภาพในสมองค่ะเช่นบางคนมีก้อนเนื้อในสมองที่ไปกระตุ้นทำให้เรื่องของการทำงานของระบบฮอร์โมนเป็นไปเร็วกว่าปกติค่ะหรือว่าการมีพยาธิสภาพที่บริเวณต่อมเพศซึ่งผู้หญิงก็คือรังไข่ผู้ชายก็คือตัวอัณฑะค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม อืม
เช่นถุงน้ำรังไข่ที่ชนิดที่ผลิตฮอร์โมนถ้าผลิตฮอร์โมนเพศหญิงก็กระตุ้นให้เข้าเร็วได้แต่ส่วนใหญ่แล้วจริงๆอะค่ะในเด็กผู้หญิงประมาณ 90% ที่เข้าวัยสาวก่อนวัยเนี่ยไม่ได้พบสาเหตุชัดเจน
อ๋อ
ค่ะ
ครับหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วสิ่งแวดล้อมที่อยู่ภายนอกตัวของเด็กเนี่ยมีสิ่งที่ช่วยกระตุ้นให้เกิดภาวะนี้บ้างไหมฮะ
ค่ะเรื่องของปัจจัยที่สามารถกระตุ้นให้เข้าวัยสาวก่อนวัยได้ก็เรื่องของภาวะอ้วนค่ะซึ่งในเด็กผู้หญิงถ้าเกิดมีภาวะน้ำหนักเกินหรือภาวะอ้วนก็จะ
อ๋อครับ อืม
มีโอกาสที่จะเข้าวัยสาวก่อนวัยได้ส่วนใหญ่แล้วนอกจากนี้ก็คือเรื่องของอาหารเสริมหรือว่าอาหารที่มีฮอร์โมนปนเปื้อนค่ะซึ่งแบบคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่รู้ว่ามีฮอร์โมนตัวนี้อยู่ฮอร์โมนปนเปื้อนพวกนี้มันก็กระตุ้นให้เรื่องของการเข้าวัยสาวก่อนวัยได้เช่นเดียวกัน
อืม แล้วเวลาที่คุณหมอเนี่ยจะวินิจฉัยว่าเด็กคนนั้นมีภาวะนี้หรือเปล่าเนี่ยวินิจฉัยยังไงบ้างครับ
ค่ะเริ่มแรกก็คือซักประวัติตรวจร่างกายนะคะว่าตอนนี้เรื่องของหน้าอกเรื่องของอวัยวะเพศถึงขั้นไหนแล้ว
อืม ครับ
นะคะนอกจากนี้ก็จะดูความสูงในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาค่ะว่ามีความสูงเพิ่มขึ้นเร็วหรือยังค่ะแล้วก็จะมีการเอ็กซเรย์ดูอายุกระดูกค่ะเพราะว่าอายุกระดูกเนี่ยจะค่อนข้างสัมพันธ์กับพัฒนาการทางเพศนะคะ
อืม อืม ครับ
นอกจากนี้ก็จะมีการตรวจของเรื่องของฮอร์โมนค่ะเป็นการแล้วก็มีการทดสอบทางฮอร์โมนด้วยค่ะ
อืม
ส่วนในรายที่ดูน่าจะมีพยาธิสภาพในรังไข่หรือว่าในตัวอัณฑะก็จะมีการทำอัลตราซาวด์ช่องท้องดูรังไข่ดู มดลูกค่ะหรือว่าในบางคนก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องทำ MRI สมองค่ะเพื่อหาพยาธิสภาพในสมองค่ะ
อืม ครับในเคสที่คุณหมอได้เจอเนี่ยเขาได้รับผลกระทบจากภาวะนี้ยังไงบ้าง
เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของความสูงค่ะเพราะว่าเรื่องของฮอร์โมนเพศเนี่ยมันก็จะทำให้กระดูกเจริญเติบโตเร็วในช่วงที่เข้าวัยรุ่นนะคะพอเห็นเด็กเข้าวัยรุ่นปุ๊บจะเห็นว่าสูงเร็วซึ่งตอนนั้นอายุกระดูกก็จะล้ำหน้าไปด้วยตัว growth plate ที่อยู่ที่กระดูกก็จะค่อยๆปิดไปด้วยจากตัวฮอร์โมนเพศ
อ๋อ ครับ อืม อืม ครับ
นะคะซึ่งเด็กกลุ่มนี้พอเข้าวัยสาวเร็วช่วงแรกจะเห็นว่าเขาสูงเร็วสูงกว่าเพื่อนนะคะแต่ว่าเนื่องจากอายุกระดูกเขาล้ำหน้าเขาก็จะหยุดสูงเร็วกว่าเพื่อนเช่นเดียวกัน
อ๋อ ครับ
ซึ่งทำให้ความสูงสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเตี้ยกว่าที่ควรจะเป็นตามพันธุกรรม
อ๋อตอนเด็กอาจจะโตกว่าเพื่อนก็จริงแต่สุดท้าย
ค่ะ ใช่
อาจจะเตี้ยกว่าคนอื่นก็ได้ตอนถึงวัยที่ควรจะโต
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับแล้วด้านสภาพจิตใจล่ะครับ
ค่ะก็ในเด็กที่เข้าวัยสาวเร็วก็จะมีหน้าอกมีประจำเดือนก่อนเพื่อนเขาก็อาจจะไม่พร้อม
ครับ อืม
ก็มีคนที่มีแบบไม่พร้อมไม่อยากมีประจำเดือนก่อนเพราะซึ่งตอนนั้นเขาแบบเด็กป.2 อะไรอย่างงี้ก็
อืม
ค่ะเขาก็ไม่พร้อมจริงๆค่ะก็เกิดความเครียดในครอบครัวได้ค่ะ
อืม ครับแล้ววิธีการรักษาล่ะครับคุณหมอมีการรักษาภาวะนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะในคนที่มีพยาธิสภาพที่ต่อมเพศเช่นรังไข่หรือว่าอัณฑะอันนั้นก็ไปรักษาที่สาเหตุนะคะแต่อย่างที่กล่าวมาคือเด็กประมาณ
ครับ อืม
90% ของเด็กผู้หญิงที่เข้าวัยสาวก่อนวัยเนี่ยไม่ได้มีพยาธิสภาพที่ไหนคือมันเกิดจากการที่ฮอร์โมนทำงานเร็วกว่าปกติเฉยๆ
อืม
ค่ะซึ่งในกลุ่มนี้เราก็จะมีการฉีดยาเพื่อหยุดการเข้าวัยสาวค่ะซึ่งยาตัวนี้มันเป็นฮอร์โมนนะคะก็คือพอฉีดไปแล้วก็จะหยุดไม่ให้ตัวรังไข่ผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศหญิง
อืม
ค่ะซึ่งฮอร์โมนอันนี้ก็มีทั้งแบบ1เดือนและแบบ3เดือนนะคะก็คือสามารถฉีดได้แบบทุก1เดือนกับแบบทุก3เดือนค่ะก็จะช่วยทำให้หน้าอกก็อาจจะยุบลงแล้วก็ยังไม่มีประจำเดือนและที่สำคัญคือช่วยชะลออายุกระดูกได้ค่ะ
ครับ อืม อืมครับแต่ว่าชะลอเอาไว้แค่ชั่วคราวแล้วถึงเวลาที่ควรจะโตจริงๆ
ถูกต้องค่ะ
ถึงจะปล่อยให้โต
ใช่ค่ะ
อืมครับมีวิธีการป้องกันไหมครับ
วิธีการป้องกันจริงๆก็คือเรื่องของอย่างอาหารเสริมหรือว่าอะไรที่อาจจะมีฮอร์โมนปนเปื้อนอันนั้นเราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะคะถ้าจะกินอะไรจริงๆอาจจะต้องดูว่ามีอย.อีกอย่างก็คือเรื่องของภาวะอ้วนอย่างที่บอกไปค่ะก็ต้องระวังอย่าให้เด็กผู้หญิงอยู่ในภาวะที่น้ำหนักเกินมากไปค่ะจะถ้าในสาเหตุอื่นๆบางทีก็ป้องกันไม่ได้จริงๆค่ะ
อืม ครับ ครับ อืมครับทีนี้ถามในแง่ของผู้ปกครองกันบ้างถ้าหากว่าเขาเนี่ยมีบุตรหลานที่มีภาวะนี้อยู่ควรจะดูแลลูกหลานเขายังไงครับ
ค่ะ ค่ะอย่างแรกเลยแนะนำว่ามาพบแพทย์ค่ะจะได้ตรวจวินิจฉัย
ครับ อืม
นะคะแล้วก็แนะนำเรื่องการรักษาซึ่งถ้าแพทย์วินิจฉัยว่าควรได้รับการฉีดยาค่ะหลังจากที่ฉีดไปแล้วก็ควรจะมาติดตามตามนัดเพื่อได้รับการฉีดยาอย่างต่อเนื่อง ค่ะ
ครับ
ไม่งั้นผลของยาจะไม่ค่อยดี
อ๋อครับสุดท้ายครับอยากจะให้คุณหมอเนี่ยแนะนำคนทางบ้านหน่อยบางคนอาจจะมีลูกมีหลานที่อยู่ในภาวะนี้แล้วก็ไม่กล้าจะพาเด็กมาพบกับคุณหมอให้คำแนะนำหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากถึงท่านผู้ชมนะคะถ้าเกิดท่านไหนที่มีบุตรหลานที่สงสัยว่าจะมีภาวะวัยหนุ่มวัยสาวก่อนวัยค่ะก็จะสามารถพามาพบแพทย์ได้อย่ารอช้าค่ะเพราะการรักษาที่เร็วกว่าจะทำให้ได้ผลการรักษาที่ดีกว่า
เอาละครับในวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยเข้าใจถึงภาวะการเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยแล้ว แล้วก็รู้วิธีการที่จะมาคุยกับคุณหมอแล้วนะครับต้องขอขอบคุณนะครับแพทย์หญิงนฤพรต่อสิริสุขครับกุมารแพทย์เฉพาะทางโรคต่อมไรท่อและเมตาบอลิซึมนะครับศูนย์แม่และเด็กของโรงพยาบาลหัวเฉียวนะครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ขอบคุณค่ะ
ผู้ชมสามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับกับทางโรงพยาบาลหัวเฉียวรวมถึงติดตามข่าวสารได้ผ่านทาง Facebook ของกรุงเทพธุรกิจวันนี้ผมพร้อมกับทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ